คือเหมือนที่เจสซี่บอก it's me
เออ
มันเป็นเอิ่มตัวเราอยู่แล้ว
จ้ะ
แต่ว่าด้วยเอิ่มยุคใหม่ซึ่งมันมีการไลฟ์หรือว่าการที่เราสามารถ
อืม อืม
connect
อืม
นางงาม นางงาม
อืม
กับเอิ่มทางแฟนคลับได้พี่ๆในด้อมเราอย่างเงี้ยมันมีโซเชียลมีเดียมา มันมีการไวรัลของคลิปที่เราสามารถปั่นให้เข้าถึง คนได้ง่ายอะค่ะ
อืม
มันเลยเหมือนเห็นหลายมุมของเจสซี่มากขึ้นเพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็แล้วก็อีกรายการหนึ่งนะคะ
อืมอืม อืม
แล้วก็เวลาผ่านไปยาวนานมาก
อืม
ซึ่งความพัฒนาของด้านความคิดหรือหน้าตาหรืออะไรต่างๆอะค่ะ
อืม อืม
มันก็ทำให้คนเห็นอาจจะเป็นเวอร์ชันใหม่
อืม
อืม
เหนือสิ่งอื่นใด
แต่เราเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เหนือสิ่งอื่นใดเจสซี่สัมผัสได้มาว่าคนรักหนูเยอะขึ้นมากเลย
คือจริงๆ มันก็ทำให้เราเสียใจก่อนหน้านี้ที่พันของเจสซี่และฝั่งเจสซี่มีแต่สิ่งดีๆ
อืม
ที่อยากมอบให้ทางผู้คนและคนที่ให้โอกาสเจสซี่ประกวด
อืม
ดังนั้น whatever happens I'm okay แล้วก็อยากให้ทุกคนมองถึงความสัมพันธ์ที่ดี
อืม
อืม
เนาะแล้วก็มันโอเคอยู่แล้วค่ะ มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
อืม
เนาะแล้วก็อยู่ในกระบวนการ
แต่ มันเหมือนก็มีข่าวออกมาว่าจริงๆแล้วเขาเรียกให้ไปเซ็นตั้งแต่อาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วแล้วแต่
เจสซี่ยังไม่ไม่มีค่ะไม่มี
เหมือนมีเจสซี่กับวีนาที่ยังไม่ได้เข้าไปสองคน
อันนี้ขอพูดเป็นครั้งสุดท้ายสวยๆ เรามาซื้อของกันดีกว่าเนาะว่า จริงๆแล้วนะคะเจสซี่ไม่ได้คุยกับพี่ๆที่เจสซี่เคารพเลย หรือแบบต่างเอิ่มผู้เข้าประกวดนะคะเจสซี่คือ Kirana Jasmine Shooter ดังนั้น I do my work นะคะเจสซี่ happy ทุกครั้งที่มาทำงาน และเหมือนที่เจสซี่บอกว่าเจสซี่ไว้ใจในคนรอบข้างเจสซี่ว่าจะทำให้เจสซี่สบายใจที่สุด แล้วก็ทุกฝ่ายสบายใจที่สุด
อืม
บอกพี่ทำไมล่ะเนี่ย
แต่ถ้าพี่ใส่เสื้อตัวนี้นะเจสซี่ว่าสวยนะเนี่ย
พี่ทำไมล่ะเนี่ย
เจสซี่แต่ก่อนหน้านี้มันเหมือนมีอีกหนึ่งดราม่าที่เกิดขึ้นมันเหมือนว่าเราไม่ได้ไปร่วมขอบคุณสปอนเซอร์
ค่ะ
เออเออเออ
ทางเซียงเพียว
อันนั้นอันนั้น
กับเพราะเราได้ตำแหน่งด้วยได้รับรางวัลพิเศษจากทางนั้นด้วย
โอ้โห ทำไมยืนไกลจังเข้ามาใกล้ๆดิมา มาถามหนูใกล้ๆ
ต้องถ่ายคลิปต้องถ่ายคลิป
เออ
เออเอิ่มจริงๆแล้วเรามีเอิ่มงานที่เรารับไว้อยู่แล้ว ด้วยการที่เจสซี่โชคดีว่าเราอยู่ในวงการนี้นะคะ แล้วก็มีทีมที่แข็งแรงมาก ดังนั้นการที่เราจะขายงานลูกค้าต่างๆ มันจะมี plan ไว้แล้ว เราจะไม่ทำอะไรกระทันหันหรือกระกระชั้นชิดนะคะ ดังนั้นเจสซี่ต้องเคารพคิวที่เราให้ก่อน
อืม
ส่วนเซียงเพียวนะคะ แล้วก็สปอนเซอร์ต่างๆ I love you guys like จริงๆ ความสัมพันธ์คือดีนะคะเจสซี่ดมเซียงเพียวทุกวันเลย
เออ
แล้วก็ช่อดอกไม้สวยมาก ดังนั้นภาพที่เราเห็นสมมุติเหมือนที่เจสซี่บอกเรื่องการเสพสื่อเนาะ จริง ๆ มันไม่มีอะไรกันเลย
อืมอืม
คือทุกคนต้องทำงานและหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด ในระยะเวลาที่ค่อนข้างใกล้ใกล้กันมากมันชิดมากอะค่ะ ประกวดเสร็จขอบคุณเลย แต่เราต้องให้เกียรติคนที่ believe in us trust in us ก่อนนะคะ ส่วนลูกค้าทางพี่ใหม่และตัวเจสซี่เองคือ
อืม
เราคุยจนมันไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ ไม่มีการหนีไม่มีการอะไร แล้วก็ยังคุยกับเพื่อนๆอยู่เนาะแบบในแชทอะไรอย่างเงี้ย
ได้คุยกันอยู่
เออ
เรา support กันไลค์รูปกันใครไปใน way ไหน เราพร้อมจะ support หมด
อืมอย่างเคสของเซียงพีอิวก็มีเคลียร์คิวไปเดี๋ยวจะมีเหลือยังไงเข้าไปบ้างยังครับ
ต้องเช็คกับทางพี่ใหม่เพราะว่าวันต่อวันเลยเจสซี่นะคะ
อ่า
ต้องขอบคุณว่างานเราค่อนข้างเยอะตอนนี้
อืมอืม
ดังนั้นเจสซี่อยากโฟกัส on งานแต่ละวันทำแต่ละวันให้ดีที่สุด
อืม
แต่ว่าเชื่อว่าไม่มีเจสซี่รู้จากทีมเจสซี่ไม่มีทางความ professional ระดับนี้นะคะ จะมีซ้อนคิวทับคิวหรือไม่ให้เกียรติลูกค้า เราไปตรงเวลานะคะ เราดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่จ้างเรา แล้วก็ทำให้ดีที่สุดรวมถึงสปอนเซอร์ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับ Miss Universe Thailand as well so ฝั่งเราไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าทุกอย่างเคลียร์อย่างสวยงามแน่นอนค่ะ
อืม
หลายคนมองว่ายังไม่ได้เปลี่ยน bio เลย
อะไรนะคะ
bio ในไอจี
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นหรือว่า
อ๋อเปลี่ยนแล้วนะ ทุกคนต้องทำการบ้านก่อนนะ ก่อนจะมาพูดอย่างนี้
พี่เพิ่งมาดูนะ
หรอคะแต่ดูก่อนหรือเปล่าแต่ก่อนไม่ miss you no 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 คือ
เออ เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้เห รอ
um, I I am a firm believer เรื่องเรื่อง
เออ
mindset เรื่อง mentality นะคะ
อืม
จริงๆเจสซี่เป็นคนไม่ค่อยพิมพ์อะไรเยอะหรือพูดอะไรมาก ดังนั้นทุกอย่างมันอยู่ในขั้นตอนเจสซี่ภูมิใจมากที่เจสซี่มี at Miss Universe เพราะว่าเจสซี่เป็นหนึ่งในนั้น แต่ถ้าถามว่าเรื่อง details ต่างๆ จริงๆ เราต้องปรึกษาผู้ใหญ่ว่า ขึ้นแล้ว แล้วถ้าวันหนึ่ง you know anything can happen ดังนั้นเจสซี่ขอคิดแล้วก็
อืม
make sure ก่อน แต่ถ้าถามเรื่องขึ้นไม่ขึ้น จริง ๆ ขึ้นนะคะว่า
ขึ้นมี Universe
Miss Universe มี Kirana's Voice มีเบอร์ติดต่อ มีสัญชาติอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือขึ้น basic information ค่ะ แต่ไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนอยู่แล้ว
อ่าไม่ได้อืม
เออด้วยด้วย
รูปรูป ดี พี ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ก็ยังเป็นซี่ยิ้มอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อาช่วยด้วยกระแสด้วยหลังเจสซี่จบการประกวดมันจะมีแบบว่าภาพลักษณ์เก่าๆที่ต่อกันเจสซี่ว่าหนูอาจจะเป็นคน
อืม
ดื้อหรือเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากจะเออยังไง
อ่าอันนี้ก็ อยากจะเคลียร์ครั้งนี้นะคะว่าครั้งที่แล้วที่เจสซี่ประกวดรายการ The Face เจสซี่เซ็นสัญญากับพี่เต้กันตนา
ค่ะ
ครบนะคะ ไม่เคยเป็นคนที่เลือกที่จะไม่เซ็นหรือดื้อ ในวันที่เราโตขึ้นและมีโอกาสเข้ามามากขึ้น เราต้องขอบคุณทุกฝ่ายเลย แต่จริงๆแล้วเหมือนที่เจสซี่บอกเนาะเจสซี่มั่นใจในทีมเจสซี่เราไม่เป็นเด็กดื้อแน่นอน แล้วก็เชื่อว่า outcome ครั้งนี้จะเป็น outcome ที่ทุกฝ่าย happy ไม่อยากจริงๆ อยากอันนี้อาจจะ influence คนนะ when there's a contract involved ทุกคนต้อง happy มันไม่ใช่สมมติเราไม่เซ็นหรือเราเซ็นมันคือเราเป็นเด็กดีหรือเราเป็นเด็กไม่ดีเนาะเราพิสูจน์กันในระยะยาว และเราต้องขอบคุณทุกคนอยู่แล้ว ไม่มีการหนีไปหรือว่าไม่ทำงาน everything อยู่ในขั้นตอน
เออ
นะคะ ขอบคุณค่ะ แต่ it's all gonna be okay นะคะ
เออ
Thank you ค่ะ
โอเคครับ
Thank you. Thank you.
<laughs> Thank you.